สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดแบบง่ายๆนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเนื้อหมูค่ะ ที่หมักด้วยซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ผักค่ะ ผักนี่จะเลือกเป็นชนิดไหนก็ได้นะคะ ที่ชอบเลยค่ะ แล้วพระเอกของเราก็คือสาหร่ายค่ะ จะทำให้แกงจืดของเราเนี่ยดูดีมีชาติตระกูลมากขึ้นค่ะ ส่วนสาหร่ายที่แพรวเลือกใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ สาหร่ายยี่ห้อตะวันนะคะ เป็นสาหร่ายทะเลแห้ง ซื้อได้ตามโลตัสบิ๊กซีเลยค่ะ ถุงละประมาณ ยี่สิบแปด บาทค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ตั้งน้ำร้อนให้เดือดค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ผักลงไป ตอนนี้ผักเราก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ เมื่อกี้ได้ชิมรส เมื่อกี้ได้ชิมรสชาติแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยแกงจืดของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรสหวานกลมกล่อมนะคะ เราก็จะเพิ่มความเค็มลงไปหน่อยด้วยการใส่น้ำปลาค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปค่ะ พอทุกอย่างสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมสาหร่ายลงไปค่ะ คนสาหร่ายให้กระจายนะคะ แล้วจากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงจืดสาหร่ายของเรา น่าทานมากเลยนะคะเนี่ย